ก็สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมนาย IndyZero นะครับวันนี้เราอยู่กับ Game Lego Star Wars The Video Game นะครับซึ่งมาถึงจุดของ ตอนสุดท้ายนะครับสำหรับ episode 2 Attack of the Clone นะครับซึ่งอันนี้เราก็มาลุยกันต่อนะครับกับ chapter สุดท้ายแล้วล่ะของepisode 2เนี่ยครับที่ชื่อว่า เคาท์ ดูกูนะครับซึ่งเป็น chapter สุดท้ายแล้ว chapter 5นะครับก็เดี๋ยว ไปต่อกันเลยนะครับผม โอเค story เหมือนเดิมฮะ อีกไม่กี่ตอนแหละเดี๋ยวก็จบแล้วล่ะ <laughs> โอเค As the battle looks what the clone frost of the Republic and the droid armor โอเค ก็คือต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่เราได้ตามยานของเคาท์ ดูกูมานะครับผม โถเก๊กจังหาแล้วอ่ะก็ ลุยนะครับผมเคาท์ ดูกูก็ต้องตามไปเลยนะ โอเค โอเคโอเคโอ้โหยังมีหุ่นดอยมา ไม่ได้แดกกูหรอกดูด้วยระดับไหนแล้วระดับไหนแล้วน้องเอ้ย เช็คแป๊บแม่งอะไรวะอ๋อ โอเคมันคืออะไรวะ อ๋อต้องระเบิดสินะ แล้วไงไม่ระเบิดวะ ระเบิดวะโอเคอ๋อเอาแคปซูลนี่เอง เดี๋ยวผมต้องมานั่งไล่เก็บอย่างเงี้ยในแคปซูลโถเว้ย โอเคมีพวกไอตัวบินได้นะ ไม่กลัวอยู่แล้ว เอาพลังไปแดกเรียบร้อย ไงต่อ อ๋อ ต้องกดสินะโอเคปั๊บโดดขึ้นไปก่อนเลยน้อง แล้วไงไม่กด แล้วไงไม่กด ไม่กด แล้วไงแบบไม่กระโดดฟัก แล้วกูจะทำไงเนี่ย เฮ้ยไงไม่กระโดดวะ เชี่ยแล้วมึง เชี่ยแล้ว อันนี้ดิได้ไหม โอเค ไงต่อ ไงต่อ ไงต่อหาลาก แม่งอยู่แค่ตรงหน้าเนี่ยวักอยู่แม่งไปต่อไม่ได้ แม่งมันไม่ยอมโดดอ่ะ คืออันนี้มันต้องเล่นสองคนอ่ะ โอเคเชียเล่นสองคนก็ได้วะอะไรเล่นสองคนนี่อะไรวะ F2 โอเค โดดตัวไหนวะแป๊บนะ คืออันนี้ถ้าจำเป็นนะครับเพราะว่า ยังไงอะ แป๊บหนึ่งอันนี้ฟันอันนี้กระโดดอ๋อโอเค โอเค แม่งแล้วกูต้องมาคอยแบบ รู้เลยนะ โอเค แบบ โอเค โอ้ยแม่งเอ้ยเล่นแป้นนี่ยากมาก โอเค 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 โอเคกูถึงจนได้ โถต้องเอามาอีกคน เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาไอ้ตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ฮะ แล้วไงแบบ อ๋อโอเค มาต่อเลย โอเคประตูเปิดจนได้หาละ ก็คือเดี๋ยวยิ่งด่านลึกๆนะ <laughs> มันต้องจำเป็นต้องใช้สองคนยิ่งเข้าไปใหญ่เลยโอ้โหแล้วแบบ กูเล่นคนเดียวโอเค มามึงลุย มา มา ไม่ไง หลับไปดิหลับไปดิ เรียบร้อยอะไรมาได้หมด ฮะแล้วกูจะทำไง โอเค คืออันนี้คือเข้าไปใกล้ไม่ได้นะ ต้องเดี๋ยวมันจะเล็งไอ้นี่มาเราก็ปาระเบิดกลับไปให้มันแบบ เอามาดิอุ้ยเช็ด what อันไหนอันนั้นโอเคโอเค โอเคเรียบร้อยมา ไหนคัสซีนเยอะจังฟันมัน โถ่เว้ย เอานาทีจัดไป ไม่มือ No แล้วแบบมือขาด ตระกูลสกายวอล์กเกอร์นี่แบบมือขาดแต่ละโอ้ยพระเอกมาแล้วตัวเขียว คือตามเนื้อเรื่องนะครับโยดานี่คือเป็นอาจารย์ของ เคาท์ดูกูนะครับแล้วเคาท์ดูกูนี่เป็นอาจารย์ของจินกรอนนะครับคือเป็นอาจารย์จินเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ของโอบิวันอีกทีหนึ่งแล้วโอบิวันนี่ก็คือ เป็นอาจารย์ของอนาคินอีกทีหนึ่งโหแม่งยุ่งยากไปไหนไอห่านี่ก็อยู่ไม่สุขเลยโอ้ยโอเค มา เอาพลังไปแดก คือ ตัวโยดานี่ถ้าคือกระดุกกระดิกเมื่อไหร่เป็นกระโดดครับ เป็นไง โอเคปล่อยมา ปล่อยมา เอาขึ้นไปเรียบร้อย ลุยลุยลุย ลุยลุยลุยไม่โดด ไม่ไง โอเคมึงจะตายแล้วจะตายแล้วแม่งจะตายแล้ว แม่งจะตายแล้วอีกหัวใจเดียวอีกหัวใจเดียวลุยมันลุยมันลุยมันเดอะฮักฮักจิ๋ว อาจารย์โอ้โหแม่งแบบฟัน เร็วดิ ไฟโอเค โถ แบบแล้วอาจารย์โยดาต้องมาช่วย แม่งหนีไปได้อีกแล้วอ่ะ What แม่งเขาดูกูหนีไปได้แล้ว โอเคครับก็จบ episode 2ประมาณนี้นะครับสำหรับ Attack of the Clone นะครับก็ปลดล็อกอาจารย์โยดานะ เป็นตัว ก็โอเคนะครับตอนนี้แหละ episode 2โอเค ก็เดี๋ยวไปดูฉากจบนะครับสำหรับ episode 2นะ โอเคเขาดูกูก็ได้กลับมายัง คอลาซานนะครับเพื่อมาหาซิดอะไรนะ ลอร์ดซิดนะครับ หรืออะไรนะ ซีเดียนนะครับ โอเคก็จบประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็คงจบประมาณนี้แหละนะ episode 2ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับ episode 3นะครับ episode 3ซึ่งจะเป็น episode สุดท้ายแล้วแหละคาดว่าน่าจะมีประมาณ5ตอนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
Swag.